ใส่ใจทุกเรื่องรอบตัว ติดตามกันรัวๆกับความเป็นเด็กยุคใหม่ใน เด็กเราชวนคุย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเด็กเราชวนคุยค่ะ กับช่วงรู้หรือไม่ต้นไม้ช่วยฟอกอากาศได้นะคะ วันนี้อยู่กับแม่หญิงสกาวรัตน์วงศ์มั่นกิจการค่ะ มาพร้อมกับเด็กๆที่จะมาช่วยกันบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นไปความสนใจของเด็กเจนใหม่ในยุคนี้นั่นเองนะคะ ที่ช่อง ดีเจแม่หญิงข้าวฟ่างและ Phoenix LSCTH ค่ะ วันนี้ค่ะควงเด็กๆมาด้วยสองคนด้วยกันนะคะกับเรื่องราวของธรรมชาติและต้นไม้หรือว่าสิ่งที่กำลังสนใจนั่นเองนะคะ น้องฟีน่าเด็กหญิงวรัทยาฟีโนเมนาโวล์คเมอร์ค่ะ และน้องมะรีค่ะ เด็กหญิงมรีจิกาสุทธิวิริวรรณนะคะ ทักทายสองสาว สวัสดีค่ะ ฟีน่าและมรี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ เสียงสดใสเหมือนเคยเลยนะคะอ่าวันนี้มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้ฟอกอากาศได้ค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งเป็นประเด็นที่เด็กๆบอกว่าอยากรู้อยากแบ่งปันแล้วก็ได้ไปลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ไปศึกษามานี่แหละค่ะ มาลองแบ่งปันว่าในรูปแบบของการใช้ต้นไม้หรือธรรมชาติหรือต้นเล็กต้นน้อยเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ที่จะใช้ในการปลูกในบ้านได้หรือเปล่าหรือปลูกได้เฉพาะนอกบ้านหรือเปล่านะคะ เพื่อที่จะดูแลอุณหภูมิธรรมชาติบรรยากาศในบ้านของเรานั่นเองค่ะ ในรูปแบบของการปลูกต้นไม้หรือจะเอาต้นไม้ที่จะมาช่วยฟอกอากาศเนี่ยมาอยู่ในบ้านได้ไหมอยู่ในห้องนอนได้หรือเปล่าเพราะว่ามันมีกระบวนการทำงานของต้นไม้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปล่อยก๊าซปล่อยอะไรเนาะการดูแลการพรวนดินอะไรต่างๆอีกนะคะแล้วอย่างนี้เราจะปลูกไว้ในห้องนอนได้หรือเปล่านั่นเองนะเป็นอีกหนึ่งคำถามที่ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะเพราะว่าปัจจุบันนี้มีคนนิยมพื้นที่สีเขียวเยอะขึ้นมากค่ะรวมถึงมีผู้คนหลากหลายไลฟ์สไตล์บางคนอาจจะชอบอยู่ในพื้นที่ที่เป็นห้องสตูดิโอหรือว่าห้องเดี่ยวแบบที่ไม่มีห้องแยกและก็ต้องการที่จะมีต้นไม้ไว้ในพื้นที่บริเวณบ้านหรือในที่พักด้วยนั่นเองนะคะก็อยากจะจัดสรรต้นไม้ให้เหมาะกับพื้นที่อาศัยของตนเองค่ะในส่วนนี้แม่หญิงมีข้อมูลมาฝากด้วยนะคะอ้างอิงจากอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะคะอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านได้โพสต์บอกข้อมูลไว้ค่ะว่า ในเรื่องของปลูกต้นไม้ไว้ในห้องนอนเนี่ยไม่ต้องกังวลขนาดนั้น เพราะว่าในปริมาณของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่พืชส่วนใหญ่สร้างขึ้นในเวลากลางคืนนั้น นับว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับที่มนุษย์และสัตว์เลี้ยงปล่อยออกมาแล้วค่ะ ซึ่งในลักษณะที่มีคนอีกคนนอนร่วมห้อง สัตว์อีกตัวนอนร่วมกันกับเรา จะเป็นลักษณะที่จะมีการเพิ่มก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือแย่งก๊าซออกซิเจนนี่แหละค่ะ มากกว่าการปลูกต้นไม้ไว้ในห้องซะอีก ก็ยังมีปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ยังไม่เป็นอันตรายกับสุขภาพนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็เคลียร์ใจกันได้นะคะว่าวันนี้เราจะได้ทราบข้อมูลต้นไม้ที่สามารถที่จะฟอกอากาศได้ด้วยและปลูกในห้องนอนได้ด้วยเช่นกันนะคะ ไปลองถามทั้งมะรีและฟีน่ากันเลยดีกว่า วันนี้เรามีประเด็นมีจุดไหนยังไงมาฝากคุณผู้ฟังกันบ้างคะ
ก็อย่างแรกเลยค่ะ ต้นไม้ช่วย หนึ่ง ฟอกอากาศให้บริสุทธิ์ค่ะ เพราะการหายใจของต้นไม้ฟอกอากาศในห้องนอนแต่ละต้น มีคุณสมบัติในการเปลี่ยนมลพิษไม่พึงประสงค์อย่าง สารฟอร์มาลดีไฮด์ เบนซิน คาร์บอนมอนอกไซด์ หรือสารประเภทอื่นๆ ที่อยู่ในอากาศและเป็นอันตรายต่อสุขภาพของสมาชิกในบ้าน ให้สะอาดมากขึ้นถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ รวมถึงยังมีข้อดีในการปรับสภาพอากาศที่ไม่ถ่ายเทอันเป็นสาเหตุของโรคร้ายต่างๆ ทั้งโรคหลอดเลือดสมอง โรคหัวใจขาดเลือด โรคหืด โรคระบบทางเดินหายใจได้เช่นเดียวกันค่ะ สองค่ะ เสริมสร้างสมาธิ เพิ่มความคิดสร้างสรรค์และศักยภาพในการทำงานได้ดีอีกด้วยค่ะ สามค่ะ ลดความแห้งแล้ง ต้นไม้ฟอกอากาศในห้องนอน จำเป็นจะต้องมีการคายน้ำตามกระบวนการหายใจอยู่เป็นประจำ ดังนั้นค่ะ น้ำที่ถูกคายออกมานั้นก็จะกระจายเข้าไปอยู่ในอากาศและเพิ่มความชุ่มชื้นในอากาศภายในห้องได้ ซึ่งจากการศึกษาของมหาวิทยาลัยชั้นนำพบว่านี่อาจเป็นการลดโอกาสเจ็บป่วยทางระบบทางเดินหายใจ ผิว และสุขภาพร่างกายด้านอื่นๆของมนุษย์เลยค่ะ
และนอกจากนี้ยังช่วยผ่อนคลายความเครียดลองพักหันมามองดูต้นไม้ใบหญ้า ลองพักจากการทำงาน จะทำให้คุณผ่อนคลายได้เพราะตามหลักจิตวิทยาแล้วสีเขียวเป็นสีแห่งความผ่อนคลาย สดชื่น และมีความเป็นธรรมชาติสูงมาก ต้นไม้ช่วยพักสายตา และผ่อนคลายความเครียดได้ดี ข้อห้า ตกแต่งให้สวยงาม ไก่งามเพราะขน บ้านงามเพราะการตกแต่งนั่นเองค่ะ การวางต้นไม้ประดับบ้าน ซึ่งทุกคนอาจจะถามว่า แล้วตกแต่งตรงไหนให้สวยงาม ซึ่งถ้าเอาจากหนูนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของสีสันของต้นไม้ สีเขียว สีแดงเออ สีน้ำตาล ก็ที่ฟีน่าเห็น ฟีน่าก็นึกถึงตอนที่เห็นต้นไม้ ต้นไม้มีสีสันหลากหลาย และทำให้สวยงามได้นั่นเองค่ะ
เกริ่นมาถึงข้อดีตั้งห้าข้อเลยทีเดียวนะคะสำหรับการมีต้นไม้ฟอกอากาศเอาไว้ในบ้านนะคะ อยากจะปลูกต้นไม้ไว้ในบ้านกันเลยทีเดียวค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันบ้างดีกว่าว่า ความเป็นจริงที่ต้นไม้หรือธรรมชาติเนี่ยมักจะดีต่อมนุษย์เสมอเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะเอามาปลูกในห้องนอนในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นช่วงกลางวันกลางคืนนะคะ เราก็อยู่กับต้นไม้หรือธรรมชาติได้ น่าจะมีพันไม้อะไรที่อยากจะหยิบจับมาปลูกกันบ้างแล้วแหละ คิดว่าฟีน่ากับมารีน่าจะมีชื่อต้นไม้หรือดอกไม้ไม้ดอกไม้ประดับอะไรอย่างนี้นะ ที่จะสามารถ ฟอกอากาศได้ด้วย แล้วปลูกในบ้านได้ด้วยมาฝากด้วยแน่ๆเลย อ่ะเดี๋ยวมอบหน้าที่ให้สองสาวแบ่งปันเรื่องของ พันธุ์ต้นไม้นะคะ ที่จะเอามาปลูกได้ค่ะ
ได้เลยค่ะ จริงๆแล้วมีพันไม้หลายชนิดมากเลยค่ะ ส่วนที่ยกมาวันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเล็กน้อยค่ะ
หนึ่งค่ะ ปาล์มไผ่ค่ะ สอง เฟิร์นบอสตัน สาม มอนสเตอร่า สี่ ฟิโลเดนดรอนเซลลองค่ะ ห้า ดราแคนนา
หก ลิ้นมังกร เจ็ด ไอวี่อังกฤษ แปด ลาเวนเดอร์ เก้า ต้นยางอินเดีย สิบ เดหลี อย่างไรก็ตาม ก่อนซื้อมาปลูกหรือตัดสินใจปลูก ต้องศึกษาพันธุ์ไม้แต่ละชนิดด้วยนะคะ
อ่าได้ทั้งประโยชน์ได้ทั้งพันไม้นะคะ ยังไงก่อนที่เราจะตัดสินใจปลูกต้นไม้อะไรก็แล้วแต่ในบ้าน อาจจะต้องดูเรื่องของข้อมูลการเลี้ยงดูประโยชน์ของพันไม้แต่ละชนิดนะคะ ว่าให้อะไรอย่างไรบ้าง ศึกษาให้ชัดเจนแน่ชัดก่อนนะคะ ว่าจะไม่มีผลกับสุขภาพหรือการผ่อนคลาย เพราะว่าต้นไม้แต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีคุณสมบัติที่โดดเด่นแตกต่างกันไปค่ะ นอกจากนี้การที่เราจะต้องพิจารณาถึงต้นไม้แต่ละตัวแต่ละชนิดเนี่ยก็เพื่อที่จะดูแลเรื่องสุขภาพส่วนตัวของสมาชิกในครอบครัวด้วยนั่นเองค่ะ ที่ต้นไม้บางชนิดอาจจะมีผลในทางลบได้เช่นกันนะคะ อย่างเช่นบางครอบครัวอาจจะมีคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ ก็อาจจะต้องเลือกต้นไม้ที่ไม่มีผลกับโรคภูมิแพ้นั่นเองค่ะ นอกจากอยู่ในบ้านได้แล้ว ทำให้สวยงามแล้วจะได้ใช้ฟอกอากาศหรือสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้ที่อยู่ในครอบครัวได้ดีเต็มที่เต็มร้อยนั่นเองนะคะ การันตีจากฟีน่าแล้วก็มารีนะคะ รวมถึงฟีน่าก็ปลูกเองอยู่ด้วยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการนำต้นไม้มาปลูกในห้องนอนในบ้าน ช่วยฟอกอากาศแม้จะเป็นยามค่ำคืนก็แล้วแต่ ก็ยังมีข้อดีที่ทำให้เกิดข้อดีต่อสุขภาพของคนในครอบครัวได้นั่นเองค่ะ เรียกว่าแต่ละคนแต่ละไลฟ์สไตล์นะคะ ก็จะมีรูปแบบของการเลือกปลูกต้นไม้ที่แปลกแตกต่างกันออกไป ลองดูว่าในรูปแบบของการตกแต่งห้องตกแต่งห้องนอนนะคะ ตกแต่งบ้านของเรา มีรูปแบบของต้นไม้ลักษณะของต้นไม้อันไหนที่จะเหมาะสมกับความชิลๆชิคๆหรือว่าเนรมิตต้นไม้สวยๆ ก็สามารถที่จะปรับใช้ได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะแม่หญิง และวันนี้ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท เอพิชา ดอท คอม ด้วยนะคะ
และสุดท้ายนี้ทุกคนอย่าลืมช่วยกันปลูกต้นไม้และดูแลธรรมชาติ เพราะธรรมชาติของเราจะทำให้โลกของเรามีอากาศที่ดีและไม่มีโลกร้อนนั่นเองค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้และธรรมชาติรวมถึงการนำต้นไม้นะคะมาปลูกในห้องนอนอยู่ใกล้ชิดกับมนุษย์มากขึ้นในทุกๆช่วงเวลาได้ได้ทุกขณะเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณฟีน่ากับมารีด้วยนะคะที่มาร่วมกันแบ่งปันข้อมูลดีๆค่ะและขอบคุณทุกการรับฟังด้วยนะคะกลับมาพบกับรายการดีๆได้อีกครั้งซึ่งเราจะมีข้อมูลดีๆมาอีกเรื่อยๆนะคะฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆทีมพอดแคสต์จากรายการเด็กเราชวนคุยด้วยค่ะที่ช่อง ดี เจ แม่หญิงข้าวฟ่างและ Phoenix LSCTH นะคะสามารถกดไลค์และสามารถกดแชร์เนื้อหาข้อมูลดีๆเหล่านี้ค่ะไปในพื้นที่ต่างๆได้ด้วยค่ะกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารของพวกเราค่ะเจอกันใหม่อีกครั้งกับประเด็นที่น่าสนใจจากเด็กเจนใหม่ที่จะมาชวนคุยแบ่งปันกันอีกครั้งใน อี พี หน้าค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Phoenix Learning Space พื้นที่แห่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สำหรับทุกคน